สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องค่ะพ้อกันตอนบ่ายๆของ มือวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ที่ 21 มิถุนา2568 ค่ะ พ้อกันคือเก่ากับเซียนหน่อยผ้ารวย หรือคนนำโชค Channel นะคะ ค่ะมื้อนี้เซียนหน่อยก็มีแนวทางของ หวยซองละพันมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่านะคะ หวยซองละพันหรือซองละหมื่นโอ้ยบอกผิดแล้วเด้อค่ะ หวยซองละหมื่นนะคะ หวยซองละหมื่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หวยซองละหมื่น แต่เป็นหวย เลขวิ่งนะคะเป็นแนวทางเลขวิ่ง ของหวยซองละหมื่นซึ่ง ตัวเลขของเพิ่นเนาะหวยซองละพันโอ้ยซองละหมื่นนี่ เข้าค่ะเข้าว่าหันเข้าเต็มเต็มค่ะท่านผู้ชม แล้วก็งวดนี้เพิ่นก็เลยฝ่าวมาปล่อยให้ FC เป็นเลขวิ่งค่ะสองตัว มาหนึ่งตัวนะคะ สำหรับคนที่ ชอบวิ่ง เนาะชอบวิ่ง แต่ว่าเมื่อนี้เนาะค่ะ ไม่ระบุว่าบนว่าล่างไม่เน้นนะคะ ก็คือบ่เน้นอย่างที่บ่เน้นบนบ่เน้นล่าง แต่ว่าไป ทั้งบนทั้งล่างสิไหมคะ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างคือวิ่งบนล่างนะคะ วิ่งบนล่างสองตัวมาตัวนะคะ งวดที่แล้วกับเขาค่ะ เขาเลขวิ่ง อันนี้คือหวยซองละหมื่นนี่ เพิ่นจะเป็นเลขวิ่งนะคะกบางงวดเพิ่นก็จับคู่ให้นะคะ แต่งวดนี้เสี้ยหน่อยยังท่านได้เห็นจับคู่ มีแต่เลขวิ่งมาฝาก FC นะคะ พักนี้เสี้ยหน่อยกับปล่อยตั้งแต่เลขวิ่งเนาะ คือเมื่อวานนี้ กะปล่อยคือกัน เป็นเลขวิ่ง เป็นเลขวิ่งหลักสิบนะคะ เป็นเลขหลักสิบ ล่างนะคะ หลักสิบล่างแล้วก็ อย่างมิตรหลักสิบ หลักสิบล่างมาบ่คือกันเด้ค่ะแต่ละอาจารย์นี่ อาจารย์หนึ่งมา1กับ9 10ล่างให้เลือกเอานะคะ แต่เส้นหน่อยลงไปแล้วละ บานนี้อาจารย์เมื่อวานนี่หลักสิบล่างให้มา หาเนาะค่ะให้หามาเม็ดเดียว จักสิออกหาหยังเพิ่นก็บอกว่ารอผลนะคะ รอผลผู้ใดเบิ่งคลิปอยู่กะ หูคือสิหูอยู่ดอกเนาะคลิปเสี้ยหน่อยลงไป ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ แต่มื้อนี้บ่ทันได้ลงจักเทีย เพิ่งจะมาเนาะค่ะ เสี้ยหน่อย มา ธุระมาหาดำให้ดำหน้า น้ำเพลินมื้อนี้ เลข วิ่งบน เลขวิ่งบนเมื่อวานนี่บ่ได้ ให้มา8ตัวเดียวเอา สิเป็น8หยัง เอาก็ยังบ่ฮู้ ก็ล่อก็แล้วกันเนาะค่ะล่อ โอ้ยคือเป็นมืดๆเนาะมื้อนี้ อ่ะ พอลายใหญ่ห่าง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์ผู้ใด มักวิ่งมักแลน บนลางมื้อนี้จังได้ก็มีมาแท้ตัวหนึ่ง แท้ๆล่ะ ปล่อยมา2ตัวเข้า1ตัวแต่ว่ามีตัวฟันตัวเจาะตัวเน้นให้อยู่ดิค่ะ ฟันเม็ดเดียวเพื่อนตัววิ่งก็ได้ วิ่งบนล่างฟันเม็ดเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลักสิบหรือหลักหน่วย ก็แล้วแต่ขอแต่ว่า ให้เข้าเนาะแค่ตัวเดียวเข้าไปเบิ่งตัวเลขค่ะผู้ใดกดไลค์กดแชร์แล้วเนาะ ใครกดไลค์กดแชร์แล้วเตรียมสมุดปากกานะคะ เตรียมสมุดปากกาเตรียมจดไปกับเสี้ยนหน่อยเนาะว่าจดยากก็ได้หรอกเพราะว่าเลขไม่แค่2ตัวหนึ่ง2ตัวแล้วก็เจาะตัวหนึ่ง ล่องตัวหนึ่งเท่านั้น เน้น1ตัว ฟัน1ตัว นะคะ ฟัน1ตัวรอง1ตัวอ่ะ ไปเบิ่งตัวเลข ซองละแสนกันอ่ะ โอ้ยเสี้ยนหน่อยก็ได้เนาะเคยเว้าแต่ซองละแสนก็หลงเว้าแต่ ซองละแสนเนาะ วิ่งซองละหมื่นค่ะอ่ะ เว้าผิดก็ขอโทษขออภัย FC ทุกท่านหลายๆนะคะ อ่ะเข้าไปเบิ่งตัวเลขค่ะ ขอย่อนลงหน่อยเด้อค่ะท่านผู้ชม ลายตาก็อดเอาซะก่อน นี่ค่ะ งวดประจำวันที่1 กรกฎาคม 2568วิ่งซองละหมื่น วิ่งบนล่าง ให้มาที่1กับ3ค่ะ ให้มาที่1กับ3แต่เจาะที่3เม็ดเดียวนะคะ เจาะที่3เม็ดเดียว สังเกตดีๆเด้อหรือผู้ใดมักว่าตัวใดกะ เอาตัวนั้นเบ้าตัวเน้นของเพิ่นก็ได้เนาะค่ะ1กับ3นี่ แซงกันมา ไม่รู้ตัวไหนแต่เจ้าของตัวเลขให้ฟันตัวเดียวคือ3ค่ะ ฟันที่3เพราะว่าปีนี้นี่เลขเด่นอีหลีติด3เนาะค่ะ ติด3สุงวดสังเกตมึงเด้อตั้งแต่ปีใหม่มานี่ เลขเด่นของประจำปีนี่ติด3งวดนี้แห้งตะเด่นคักบัดนี้มันตก หวยออกตรงกับวันอังคารนะคะ ตรงกับวันอังคารแห่งเด่นคักเด่นที่3จะเป็น3อย่างก็ให้พ่อแม่พี่น้อง FC หาจับคู่เอาเด้อ หาจับเอาจะเป็น3อะไร รูดเอาถ้ากัน บ่ให้ หลุดบ่ให้พลาดเนาะค่ะ ให้รูดเอาฟันตัวเดียวเท่านั้น คู่โล ก็คือ3เม็ดเดียวนะคะเอาผู้ใดเห็นตัวเลขแล้วก็แคปหน้าจอค่ะ แคปเตรียมแคปนะคะเอาเส้นหน่อยสิเอานี้แล้วบานสิมาเบิ่งหนาเส้นหน่อยแล้วบาน เอาละเท่านี้ละเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขชัดเจน ขึ้นมาตั้งนี้ไป โอเคนะคะ ผู้ใด อยากตามอาจารย์ใดก็คอมเมนต์มาบอกเสี้ยนหน่อยเด้อค่ะ เสี้ยนหน่อยจะได้ตามให้ ผู้ใดมักอาจารย์ใดก็ได้แต่ว่าเจนาง3 ล้านงวดบางหันเพิ่นบ่ให้เนาะค่ะ เจนาง3 ล้านงวดที่ผ่านมาไม่ปล่อยตัวเลข แต่ว่างวด จักถือบ่ถือเลขเพิ่นก็ได้เพิ่นก็บ่ไล่มาบอกเสี้ยนหน่อย FC ก็ทาจนว่า หน้าที่สุดท้ายจนว่าเลขออกเพิ่นก็บ่ไล่มาบอกจักเถื่อ จักเป็นหยังเจนางก็ได้ หรือบ่สบายแล้วเพิ่นบ่มีอารมณ์ให้เฮาก็บ่จักเนาะเพิ่นก็บ่โทรมาหรือมันเพิ่น เป็นจังไดก็บ่ฮู้เนาะเสี้ยนน้อยก็ หมดปัญญาอีหลีที่จะเอาแนวทางของเพิ่นมาลงให้ FC สำหรับผู้เพิ่นถ่าเพิ่นรอเนาะค่ะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ตามให้บ่ได้อีหลีโทรไปเพิ่นก็ บอกว่าตะเลขบ่ทันได้มาอย่างเดียวเนาะค่ะ เลขบ่ทันมาเด้อบ่ทันปล่อยเด้อเสี้ยนน้อยเพิ่นว่า เอ้าก็ จักสิว่าจังใดกับ คุณแม่เพิ่นเนาะเพิ่นบ่อยากให้เฮาเฮาก็บ่เอาแล้วเนาะ เฮาก็เอาทางอื่นก่อนก็ได้ดอก ของเพิ่นก็บางเที่ยก็เข้าบางเที่ยก็หลุดคือกันล่ะกับสำนักอื่นๆก็ได้ ค่ะ เอาบอกไปว่ามา <laughs> เวลากับพ่อสมควรแล้วจ้ะล่ะค่ะท่านผู้ชม ก็สิอำลาผ้าจากกันทั้งตัวเนาะตัวเลขก็เห็นกันไปแล้ว สำหรับเลขวิ่งบนล่างตัว เด่นตัวฟันของ หวยซองละหมื่นนะคะ ก็ลองเอาไป เบิงเนาะค่ะลองเอาไปเบิงลองเอาไปจับเบิงเนาะ แล้วก็บ่อยากลงทุนก็ เอาไปเบิงไว้ซื้อสะก่อนก็ได้เอาไป เบิงว่ามันสิเข้าอีหลีบ่หวยซองละพันมันสิแม่นอีหลีบ่สิแม่ค่ะ ครับคลิปนี้เจ้าหน่อยก็ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ